สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้นะก็ต้องบอกว่าผมได้กลับมาแล้วนะครับในส่วนของตัวบอทนะครับอีกครั้งหนึ่งนะก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สามเลยนะครับที่ผมทำในส่วนของตัวบอทไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้หลักๆเลยก็จะมาอัปเดตผลนะครับที่ทำไปในครั้งก่อนๆนะว่าเปิดบอทแล้วผลเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็มาถามกันนะว่าเฮ้ยไอตัวที่พี่ใช้ใช้ไปเนี่ยตัวไหนมัน work ไม่ work อะไรยังไงก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ work กับทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าผมเองบางตัวที่ใช้อาจจะยังไม่ได้เก่งในด้านตรงนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูผลกัน จะเห็นว่าณปัจจุบันตัวที่ผมเปิดอยู่นะครับด้านล่างซ้ายมือตรงนี้จะเหลือแค่ Martingale กับตัว Spot Future Arbitrage นะครับซึ่งไอตัว Martingale เนี่ยก็คืออะไรครับลงมาไม่ได้นิดนึงขายลงมาถั่วถั่วนิดนึงขายใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีของเขานะครับซึ่งมีอยู่ตัวนี้จะติดบวกอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่เปิดมาประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเงินผมใช้ในการลงทุนไม่เยอะใช่ไหมประมาณ สี่ร้อย เหรียญ นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Spot Future Arbitrage ตัวนี้เราได้ไม่เยอะอยู่แล้วอย่างที่เคยพูดกัน เพราะว่าเป็นอะไรครับ มันเป็นการกิน funding rate วางตัวฝั่งหนึ่งเป็นอะไรครับเป็น Spot อีกฝั่งหนึ่งเป็น Future ที่เป็นด้าน short แล้วก็กิน funding rate ที่มาเขาจ่ายให้ตลาดมานะครับก็เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าจะค่อนข้างได้ตลอด แต่ว่าไม่ได้ไม่เยอะ นะครับสองตัวเนี้ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอ่ะทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งผมแคปหน้าจอไว้ ก็คือในส่วนของ rebalance bot นะครับ rebalance bot นะครับ ตัวนี้ผมติดลบ นะครับติดลบอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งจริงๆ ถ้าเรารอมากกว่านี้มันน่าจะกลับมาได้เนาะเพราะมันเป็นการอย่างที่บอกเนาะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปในส่วนของตัว Grid Trading Rebalance Martingale อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ ผมพูดเอาไว้หมดแล้ว แต่ว่าตัว Rebalance เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าอย่างที่ผมพูดในคลิปครั้งก่อนเนาะ ผมอาจจะยังไม่ถนัดนะเพราะว่ามันมีเทคนิคอะไรของเขา ซึ่งผมอาจจะถ้าเกิดผมจะใช้บอทตัวนี้ผมอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มนิดนึง ว่าผมจะควรจะต้องจับคู่อะไรยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยเลือกปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปเอาใหม่ๆก่อนเพราะอันนี้มันเปิดต่อไปก็เหมือนฝืนๆแล้วเนาะหรือว่าคู่เหรียญที่วางกันมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือยังไงเนี่ยผมผมขอไปนั่งคิดดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดตัวนี้ใหม่ แต่ว่าวันนี้ตัวที่ผมต้องบอกเลยว่าผมพลาดไป นั่นคือในส่วนของตัว Grid Trading จะเห็นว่าไม่มีผลในนี้ใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเนี่ยตอนนี้ผมเล่นตัวโปรแกรม ดี ซี เอ เนาะที่สอนในคลิปที่สองอะลองเล่นไปเล่นมา รู้สึกว่าน่าจะเผลอไปกดปิด บอทตัว Grid Trading ไป โดยที่ไม่รู้ตัวครับ ก็เปิดมาเดือนหนึ่งอ้าวไม่มีแล้วเหรออะไรหายไปละนะครับแต่ว่าเงินมันเหมือนมันหักไปแล้วเนาะก็เลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยจะกลับมาเปิด Grid Trading ใหม่ แต่ว่า Grid Trading ที่เปิดตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เปิดบนบนเว็บไซต์ตัวนี้ละจะจะเป็นบน Pionex ที่เป็นตัวมือถือแทนละนะครับจะเปิดตัวนี้แทน เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยก็จะค่อนข้างเท่าที่ลองใช้ดูค่อนข้างใช้ง่าย นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะสอนเหมือนเดิมใช่ไหมครั้งที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของทฤษฎี grid นะครับว่าทบทวนกันสักนิดนึงแล้วก็วิธีการเปิดบนมือถือมันเปิดยังไงทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคมาเริ่มกันที่ทฤษฎี grid ก่อนนะครับ grid trading นะครับมันมีทฤษฎีว่ายังไงบ้างนะครับจริงๆผมสอนไปแล้วเนาะใครอยากย้อนไปดูก็ไปดูคลิปเดิมได้นะครับอันนั้นจะละเอียดนิดนึงแต่อันนี้ผมอาจจะ wrap up เร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะทฤษฎี grid trading นะครับก็คือการที่เราถ้าจะให้พูดตรงๆก็เป็นเหมือนการซื้อซื้อถูกขายแพงครับนะครับซื้อถูกขายแพงนะครับดูจากภาพเนาะเมื่อราคามีการปรับตัวลงมานะครับเนาะตัว position มันจะมีการ buy นะครับปรับตัวลงมาอีกมันจะมีการ buy เมื่อขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเริ่มขายครับเริ่มขายเริ่มขาย นี่คือ grid trading พอลงกลับมาอีกมันก็จะเริ่มซื้อแล้วก็จะเริ่มขายวนอย่างนี้เป็น loop วัฏจักรไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ grid trading นะครับแต่จะสังเกตไหมทำไมเขาถึงเรียกว่า grid grid คือเป็นช่อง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 ลงมาใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะนี่ครับเขามีการแบ่ง grid มีการแบ่งซื้อในสัดส่วน grid ต่อ grid ที่เท่ากันในช่องต่อช่องที่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นรูปขวามือตรงนี้นะครับรูปขวามือตรงนี้ ช่องที่หนึ่งช่องที่สอง สาม สี่นะครับ grid ที่ห้า grid ที่หก grid ที่เจ็ด grid ที่แปด grid ที่เก้า grid ที่สิบนะครับเนาะนี่คือเราจะมีทั้งหมดสิบ grid ใช่ไหมสมมุติว่าอ่ะผมให้เลยว่าอ่าผมอาจจะโทษทีอาจจะสลับนิดนึงนี่สมมุติว่ามีสิบอันแล้วนะแต่อาจจะสลับนิดนึงเป็นอย่างนี้ให้เป็นราคาแล้วกันจะได้ง่ายราคาที่สิบอ่ะข้างบนสิบเอ็ดไปข้างบนสิบเอ็ดนะผมแบ่งให้มันเท่าๆกันเป็นเก้าเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นหกเป็นห้าเป็นสี่เป็นสามเป็นสองเป็นหนึ่งอ่ะสมมุตินี่สมมุติเนี่ยราคาแบบนี้อ่าอันนี้จริงๆมันต้องไม่ใช่หนึ่งนะอาจจะเป็นคือจริงๆมันต้องเป็นเลขอื่นแต่ว่าผมแบ่งเพื่อให้มันเป็นสัดส่วนง่ายเอาเป็นว่าคิดว่าเนี่ยราคาหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วกันสมมุติราคาแกว่งอยู่ในโซนนี้นะครับตอนที่เราเห็นไหมเห็นกราฟตรงนี้ไหมครับตอนที่ราคามันมีการปรับตัวลงผมขอเปลี่ยนสีหนึ่งจะได้ไม่ลายตากับไอตัวสีตรงนั้นนะครับตอนที่ราคามันมีการปรับลงเราเห็นสีแดงเนี้ยปรับลงลงลงระหว่างนี้เราสามารถตั้ง grid ให้มันมีการซอยซื้อได้ซื้อมันก็จะ buy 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 เนาะพอราคาเริ่มมีการหมุนตัวขึ้นครับมันก็จะเริ่มขายขายขายตามช่องเห็นปะดังนั้นอันเนี้ยมันคือเหมือนการอะไรครับการที่เราแบ่งนะครับในการซื้อลงมาซื้อขึ้นไปขายอย่างเงี้ยครับแบ่งเป็นช่องเป็น grid เป็น grid ไปซึ่งตลาดรูปแบบเนี้ยเหมาะกับตลาดแบบไหนบ้างอย่างที่ผมเคยพูดเนาะบอททุกตัวไม่ได้ work กับทุกช่วงเวลาบอททุกตัวนะครับมีช่วงเวลาของมันบอท grid อย่างนี้เหมาะกับช่วงตลาดที่เป็น sideway นะครับเหมาะกับช่วงเวลาที่เป็น sideway up นะครับถ้าเราเจอช่วงกราฟอะที่มันเป็นขาลงอยู่แบบนี้ปึ๊บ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 สมมติเจออย่างนี้เจอ downtrend มาเลยแบบนี้ grid เหมาะไหม grid ไม่เหมาะใช่ปะแต่ถ้าเจอแบบนี้ครับเริ่มมีการอยู่ดีเบรกอ่ะสมมติว่าช่วงนี้แล้วกัน อยู่ดีเริ่มมีการเบรกอ่ะปุ๊บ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  sideway ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเหมือนจอจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นไปแล้วก็ขึ้นลงอย่างเงี้ยกิจเหมาะกิจจะชอบช่วงนี้ครับคือเป็นช่วงขึ้นหรือว่า sideway ออกข้างแบบเนี้ยได้หมดดังนั้น grid เนี่ยจะชอบช่วง up trend นะครับแต่กับ sideway ยิ่ง sideway เนี่ยกิจชอบเลยเพราะมันจะได้ลากตำแหน่งซื้อแล้วก็ขึ้นดันขึ้นอย่างเดียว grid grid ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าอะไรมันไม่ค่อยได้ซื้อไงมันจะขึ้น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 อย่างเดียวใช่ไหมนะครับอันนี้คือตัว grid trading เลยนะครับดังนั้นเจอตลาด sideway เราสามารถประยุกต์ใช้ตัว grid trading ในการเทรดได้นะครับเนาะทฤษฎีคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในการเปิด grid บนมือถือกันครับโอเคนะครับเนาะก็น่าจะเข้าใจตัว grid trading ที่เป็นภาคทฤษฎีไปไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะครับผ่าน Pionex ซึ่งอันเนี้ยเราก็ใช้ทฤษฎี grid ได้แบบเป็นการเปิดบอทแบบไม่ต้องไปคุมเองนะครับทฤษฎี grid จริงๆเราสามารถที่จะนั่งมองเองเล่นเองได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก็ใครจะไปนั่งอย่างนั้นทั้งวันใช่ไหมครับเราก็ต้องมานั่งนี่แหละลองเทรดด้วยใช้บอทช่วยเอานะครับโอเคทีนี้มาดูในส่วนของหน้าจอนิดนึงหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมจะมีแอปสีส้มตรงนี้ที่เขียนว่า Pionex อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถจะโหลดแอปนี้นะครับพิมพ์ Pionex ผ่าน Play Store ผ่าน App Store ได้เลยนะครับมีหมดนะครับ iOS Android นะครับโอเคจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่สีส้มตรงนี้เนาะกดปึ๊บเข้าไปนะครับก็จะเห็นเนาะอันนี้จะเป็นพอร์ตของผมที่รันอยู่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยด้วยครับแล้วก็เขียนค่อนข้างจะดีใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปิดบอทนะก็ให้เราไปที่ไหนครับนะครับให้ไปที่ตลาดใช่ไหมครับอ่าผมจะไม่ได้สอนเรื่องโอนเงินเข้าโอนเงินออกอะไรนะเพราะอันนี้สอนมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วเพื่อนๆไปลองทำกันเองการเปิดบัญชีเช่นกันครับเนาะก็คลิปแรกมีสอนแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูนะที่ลิงก์ด้านบนเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างด้วยแล้วกัน playlist นะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้ผมจะเข้าในส่วนของประเด็นการการใช้จริงๆเลยนะครับเนาะทีนี้มาดูนิดนึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆพอเข้ามานะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บหน้าแรกเนี่ยให้เพื่อนๆดูปุ่มบาร์ข้างล่างครับให้กดมาที่ตลาดนะครับตลาดนะจากนั้นให้กดนะครับไปที่อะไรครับไปที่ ยู เอส ดี ที นะครับเพราะว่าตอนนี้เงินของเราส่วนใหญ่ที่เราโอนเข้ามาเป็น ยู เอส ดี ที ใช่ไหมจากนั้นให้เลือกคู่ที่ต้องการที่จะอะไรครับต้องการที่จะใช้ระบบ grid ในการเทรดซึ่งส่วนตัวแล้ว grid ผมอยากจะใช้พวก btc แล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราดูตรงเนี้ย btc ตอนนี้ลักษณะเป็นอะไรครับโอเคเดี๋ยวผมจะวาดภาพในส่วนของหน้าจอให้ดูแล้วกันนะก็โอเคเดี๋ยวดูผมขอแกร็บหน้าจอนิดนึงเดี๋ยวใช้ไอ้นี่วาดให้นะครับถ้าเราสังเกตจากตรงนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟ btc ก่อนหน้านี้มันเป็นขาลงมาตลอดอ่ะเดี๋ยวดูเส้นตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนาะ นะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเป็นขาลงตลอด ขาลงแบบนี้เราควรเปิดบอท grid trading ไหมครับ ไม่ควรถูกปะเพราะว่าอะไรบอท grid trading ชอบ sideway หรือ up trend อ่ะแบบนี้ไม่ควรเปิดนะครับ ทีนี้เมื่อกราฟมีการเบรกครับ break trend line นี่ครับ break trend line มา แสดงว่าอะไรครับ มันอาจจะเริ่มเปลี่ยนสถานะนี่ครับแล้วมีการ break high เดิมตรงนี้ด้วยถูกไหมถ้าตามทฤษฎี Dow break ไปแสดงว่ามันเริ่มเกิดการเปลี่ยนเทรนด์เวลามันเกิดการเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนจาก downtrend เป็นอะไรได้ไหมครับ เป็น sideway ไม่ก็ uptrend ถึงณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น sideway ครับเห็นปะแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่ามันมีการเบรกแล้ว เราต้องใช้ grid trading เข้าไปช่วยแล้วอ่ะเราก็จะรู้เลยว่าช่วงนี้เราสามารถทำกำไรจาก sideway ได้ เราก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่ช่วงนี้แล้วครับนะนี่คือกลยุทธ์เลยนะครับ ให้เรามองให้ออกว่าช่วงนั้นเป็นขาลงอยู่ พอเริ่มมีเริ่มมีสัญญาณการเบรกปุ๊บใช้บอท grid trading เข้าไปจับเลย มันจะสร้างครับ cash flow ให้เรา การใช้ grid trading จุดประสงค์หลักของมันคือสร้าง cash flow ครับนะไม่ใช่เพื่อในการที่จะสะสมเหรียญเพิ่มหรืออะไร มันคือการที่เราจะต้องใช้ในการมาเป็นเครื่องจักรผลิตเงินนะครับในการหา passive income ขึ้นมา ดังนั้นจุดประสงค์ต่างกันนะ บางคนเทรดเพื่อต้องการหาเหรียญเพิ่ม แต่ว่าในส่วนของ grid trading มันคือการสร้างกระแสเงินสดนั่นเองนะครับเนาะก็จุดประสงค์มันประมาณนี้อ่ะโอเค ทีนี้อ่ะผมขอลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่าละทิ้งไปอ่ะมาที่ตรงนี้ครับ มาที่กราฟบ้างนะครับมาตรงนี้ ถ้าเราต้องการจะเปิดบอทนะครับ ให้ดูมุมซ้ายนะครับเนาะมุมซ้ายตรงนี้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นี่เห็นปะ จะมีเขียนว่าสร้างบอทได้นะครับ ก็ กดครับ ปึ๊บสร้างบอทนะ พอสร้างบอทมานะครับ อันนี้จะเป็นบอทอะไรของเดิมมันไม่รู้นะ อันนี้ช่างมันนะครับ ให้กดไป create bot ไปนะครับนี่เนาะกดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น create bot ปึ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นมาละว่าจะให้มีบอทแบบไหนบ้าง มี grid trading มี ดี ซี เอ bot มี rebalance มีอะไรก็ว่าไปเนาะก็จะเหมือนในคอมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะเน้นที่บอท grid trading เป็นหลักนะครับ จะเห็นนะเขาบอกเลยว่า ซื้อถูกขายแพงบอท grid trading ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน้นนะครับ เน้นนะ ในตลาดขาขึ้นและ sideway นะครับ แต่ทีนี้ปัญหาของทุกคนคืออะไร ปัญหาของคนบางคนไม่รู้ว่าตลาดขาขึ้นคืออะไร sideway คืออะไร เราจะสังเกตยังไงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเราดูเทรนไม่เป็น เราอ่าน Dow Theory ไม่เป็น เราไม่รู้ว่าเทรนไหนคือเทรนขาขึ้นไหนคือเทรนขาลง แค่นี้เราก็ใช้บอทไม่เป็นแล้วถูกปะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะใช้บอทแต่ที่ผมเคยบอกทุกครั้ง คุณก็ควรจะรู้ทฤษฎีกราฟพื้นฐานเอาไว้บ้างนะครับ โอเคนะ กดไปที่ create ครับ ใช้ grid trading ใช่ไหมกดไปที่ create ตรงนี้นะครับ พอกดไปที่ create เสร็จปุ๊บ อ่า ยืนยันนิดนึงนะครับ มันจะมีกลยุทธ์ที่เป็นแบบ เอ ไอ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วเนาะเราใช้กลยุทธ์แบบ เอ ไอ ก็ได้นะครับซึ่งผมก็ใช้มันก็ง่ายดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไป manual ให้ดูแล้วกัน ทีนี้เมื่อกดมาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะเจออยู่ สอง ฝั่ง คือฝั่งนี้เนาะกลยุทธ์แบบ เอ ไอ แล้วก็ manual setting manual setting คือเราเซตทุกอย่างด้วยมือเซตค่าทุกอย่างด้วยมืออยากได้ค่าอะไรเซตได้ตามนั้นเลยนะครับเนาะทีนี้อ่ะแต่ว่าปกติที่ผมบอกเนาะส่วนใหญ่ผมก็ใช้ เอ ไอ นั่นแหละ เอ ไอ ตัวเนี้ยเขาก็จะบอกว่า เอ ไอ อ่ะมันจะคำนวณตัวกลยุทธ์ให้เราเทียบกับตัวพอร์ตเราแล้วก็คำนวณออกมาเป็นกลยุทธ์ให้นะครับโดยกลยุทธ์ที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาถ้าเกิดว่าเขา back test ไปเจ็ด day นะ back test คืออะไรประเมินผลย้อนหลังโดยใช้ทฤษฎี grid trading เนี่ยถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปครบ หนึ่ง ปีนะครับจะมี เอ พี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือจะมีผลกำไรต่อปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแล้วก็จะมี maximum drawdown นะครับหรือการติดลบเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ maximum drawdown บางคนยังไม่เข้าใจคำว่า drawdown drawdown คือการที่เราติดลบนะครับอาจจะติดลบได้อย่างน้อยสูงสุดเลย สามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเจ็ดวันนี้ แต่มันจะมากกว่านี้ก็ได้นะ หรือตัวกำไรจะไม่ถึงเท่านี้ก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับช่วง เพราะมันแค่ back test เจ็ดวันเอง back test หนึ่งปีอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้ ดังนั้นอย่าไปตกหลุมพรางนะครับ ก็ต้องประเมินให้ดีอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์ข้างล่างตรงนี้นี่ครับพารามิเตอร์ เอ ไอ ระดับราคานะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่ range ตรงนี้นะครับ เขียนว่า สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กับ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหก อ่าด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าราคาอะไรครับ ราคา lower หรือราคาใต้ครับ เป็นราคาที่ under อ่ะคือราคาที่เป็นราคากรอบของการ sideway เวลาที่เราเทรด grid เนี่ย เราต้องหากรอบให้เขาครับ มันจะมีกรอบที่อยู่ด้านล่างกับกรอบที่อยู่ด้านบน แล้วข้างในจะถูกซอยย่อยเป็น grid เล็กๆๆอย่างเงี้ยตามภาพที่เห็นเลย ดังนั้นเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามันจะมีกรอบบนกับกรอบล่างเขากำหนด setting ไว้ให้อยู่ ถ้าหลุดปอกกรอบไปปุ๊บมันระบบ grid มันจะปิดทันทีนะครับ หรือว่ามันจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบมีคำสั่งซื้อขายต่อนะครับนี่เนาะเขาจะอยู่ range ระหว่าง สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน เราจะตั้งเองก็ได้ แต่อันนี้บอทมันตั้งให้ ในส่วนของกำไรต่อ grid ตรงนี้ครับ grid เนี้ยเขาบอกเลยว่าจะมีกำไรต่อ grid อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สอง หรือ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกำไรนะ ก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมแล้ว ทั้งหมด หกสิบเอ็ด grid ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับ ตรงนี้หมายความว่าตั้งแต่ไอราคาตรงนี้ สามหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าสิบเอ็ด ข้างบนเนี่ยนะครับ ห้าสิบเอ็ด เค สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน กับ ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มันจะมี grid อยู่ข้างในหรือตัวซอยย่อยที่เป็นเส้นๆเนี่ยอยู่ หกสิบเอ็ด ช่องนะครับ อยู่หกสิบเอ็ด เส้น อ่า หมายความว่ามันจะถูกหารอย่างนั้นอยู่แล้ว เนี่ยเนี่ยคือ เอ ไอ มันตั้งให้แบบนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้คือจำนวนที่เราจะลงทุนได้นะครับ บอกเนี่ยครับเขาถามเขาบอกว่าลงทุนขั้นต่ำเนี่ยถ้าเป็นตัว btc อย่างน้อยต้อง สามร้อยสิบสี่ เรากดตรงนี้แล้วเรากดสร้างไปเลยก็ได้เนาะ นี่ครับประมาณนี้ ซึ่งจะปรับให้มากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งคราวนี้ผมจะปรับให้มันสุดไปเลยแล้วกัน ผมมีเหลืออยู่ในตรงนี้อยู่นิดหน่อยคือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบกว่าเหรียญ ก็กดสร้างไปเลยครับ กดสร้างไปมันก็จะไอ้นี่ได้เลย มันก็จะเปิดบอทตัว grid ได้เลย นี่แค่นี้จบแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปดูในส่วนของ manual อยากตั้งเองสักหน่อยนะครับอ่ะไปดู manual นิดนึง คุณสามารถที่จะกดตรงนี้ไปได้เลย แต่ว่าจะไม่มีพารามิเตอร์ให้นะ แต่ถ้าอยากได้พารามิเตอร์ตั้งต้นนะครับ ให้ย้อนกลับมาหน้ากลยุทธ์แล้วตรงนี้เห็นมาคำมาข้างล่างไหมครับ ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ ตรงนี้นี่นี่ เห็นคำข้างล่างตรงนี้ไหมครับอ่า copy parameter to manual setting ผมสามารถ copy parameter ตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเอาไปปรับแต่งเองก็ได้นะครับ เนี่ยผมกดไปเลยนะปุ๊บนี่กดข้ามมา เห็นปะมันจะดึงพารามิเตอร์ของนั้นให้ เห็นปะเนี่ยมันก็จะเอาเลขมาเลยครับข้างล่างนี้ เราอาจจะปรับก็ได้เราอาจจะปรับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สามหมื่นห้าพัน ก็ได้ พิมพ์ใหม่ ตรงนี้เป็น ห้าหมื่น ก็ได้ เห็นปะเปลี่ยนเปลี่ยนพารามิเตอร์เองได้นะครับ ตรงเนี้ยหกเอ็ดช่องอาจจะเหลือ ห้าสิบ ช่องก็ได้ แต่ต้องไปประเมินดีๆนะว่าเหตุผลในการทำแบบนั้นเพราะอะไรนะครับเนาะจะเงินลงทุนเท่าไหร่เนี่ยเราปรับได้เลยนะครับ นี่คือกรณีที่เราอยากตั้ง manual นะแต่ผมก็ขี้เกียจนะครับ ก็ใช้ เอ ไอ ไปแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ปรับมีสูงสุดเลย แล้วเดี๋ยวกดสร้างไปเลยครับปึ๊บนี่กดสร้างไปครับมันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาเห็นไหมก็จะบอกอยู่ว่าเนี่ยตัว grid เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะซื้อ btc ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี ยู เอส ดี ที สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวคู่กันแล้วเดี๋ยวมันจะคอยในการซื้อเข้าขายออกซื้อเข้าขายออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะมี ในส่วนของบอกพารามิเตอร์เบื้องต้นที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ profit ที่จะได้ต่อช่องแบบนี้เนาะเป็นพารามิเตอร์เลย ก็กดโอเคครับ ปึ๊บ รอมานิดนึง โอเคบอทสร้างเสร็จแล้วนะครับตอนนี้บอทสร้างเสร็จแล้วนี่รอประมวลผลครับขึ้นมาละนี่ครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ btc ยู เอส ดี ที Grid Trading นะครับเดี๋ยวรอคำสั่งมันจะเซตคำสั่งขึ้นมานะครับ นี่ นี่ครับมาถึงปุ๊บเนี่ยเริ่มขาดทุนก่อนเลยนะครับโดนค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ setting ตัวนี้ไว้เนาะก็เนี่ยตัวนี้บอทผมจะเริ่ม run ละช่วงแรกติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อะไรนิดหน่อยนะครับเป็นเหมือน unrealized profit ไปนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะมีส่วนกำไรยังไม่มีกำไรยังไม่มีเปอร์เซ็นต์มี unrealized profit คือยังไม่รับรู้กำไรนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ราคาปัจจุบันช่วงราคาแบบนี้มันจะขึ้นมาให้แบบนี้บนหน้าจอคอมเลยถ้าเราต้องการที่จะปิดใช่ไหมเนี่ยเราต้องการจะปิดเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกปุ่ม shutdown ตรงนี้ได้นี่ครับตรงนี้ เนี่ยมันจะมีปุ่ม shutdown ต้องการจะปิดบอทมันก็ shutdown ให้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัว grid bot นะครับเดี๋ยวผมครั้งหน้านะเดี๋ยวผมไว้หาตัวเวลามาอัปเดตตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับอัปเดตตัวนี้อีกทีหนึ่งจะได้รู้ผลตัว grid trading ไปเพราะว่าครั้งที่แล้วต้องบอกตรงๆเลยว่าเผลอไปลบตอนไหนไม่รู้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมทั้งหมดโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะได้เคลียร์เนาะในส่วนของตัว Grid Trading ทฤษฎีแล้วก็ในส่วนภาคปฏิบัติบนมือถือไปนะครับทีนี้นิดนึงก็อยากจะพูดถึงข้อดีข้อเสียในการใช้บอทนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ยังเวลาใช้บอทก็ยังไม่ได้เข้าใจคือบอทมันมีหลายประเภทมากมันมีบอทที่เราเอาไว้ใช้กับพวก indicator ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันจะมีต้องไป backtest เอาอ่ะคุณไม่รู้อยู่แล้วว่าบอทชนะไม่ชนะไม่รู้แต่ว่าคุณต้องใช้ backtest คือ win rate หรือว่าอัตราการได้กำไรอะไรในการตัดสินใจเอาอย่างเดียวนะครับไอ้นั้นคือพวกอินดี้ แต่ว่าไปบอทที่เป็นแบบบอทกลุ่มพวกนี้เนาะคือที่มันคือแบบลักษณะของการใช้วิธีการเข้าไปละนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อลงมาถัวถัวปุ๊บขึ้นขายขายอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นเหมือนวิธีการและหลักการมากกว่า ซึ่งจริงๆทำมือก็ได้ไม่ต้องใช้อินดี้เลย แต่เพียงแต่ว่ามันมันอาจจะไม่ได้คล่องมันอาจจะแบบต้องมานั่งเฝ้าไม่ได้คล่องตัวนะนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของบอทนะที่ต้องอาจจะต้องแยกแยกประเภทหนึ่งแล้วทีนี้บอทมันมีข้อดีข้อเสียยังไงล่ะนะครับข้อดีแน่นอนไม่ต้องมานั่งเฝ้าเนาะตัดเรื่องของอารมณ์ทิ้งไปนะครับคุณเทรดอย่างเงี้ยคุณใช้ grid ไปคุณแค่ทนเข้าใจระบบนะครับแล้วก็ run ไปแค่นั้นพอ แต่พอถ้ามันเป็นข้อเสียคืออะไรครับ มันจะเหมาะกับคนที่อาจจะยังไม่ได้ดูกราฟเป็น คือผมต้องบอกเลยว่าบางคนเข้าใจว่าใช้บอทไม่ต้องดูกราฟเลย ไม่ไม่ไม่จริงนะครับสำหรับผมผมไม่เชื่อว่าแบบนั้น คืออย่างน้อยๆคุณต้องมีความรู้พื้นฐาน คุณต้องเข้าใจบอทอ่ะ คือคุณต้องเข้าใจว่ามันใช้งานยังไง มันมันเป็นอะไรยังไงใช่ป่ะอย่างบอทเนี้ยบอทบางคนผมยังไม่รู้เลยเปิด grid อย่างเดียวยังไม่รู้เลยว่า grid มันต้องเข้าใจนะว่าสภาพตลาดมันต้องเป็น sideway หรือว่าขาขึ้น ถ้าเกิดคุณเจอ grid ในสภาพตลาดที่เป็นขาลงอ่ะ คุณก็ติดดอดาวดอดาวดอดาวอย่างเดียวอ่ะ มันก็ติดลบไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและต้องศึกษาแบบจริงจังนะครับเนาะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับข้อดีข้อเสียนะครับ โอเค แล้วก็นิดนึงนะครับในส่วนของคนที่สนใจนะ จะเล่นในพวกบอทและอยากจะหาเพื่อนหากลุ่ม ผมต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นแบบเซียนบอทอะไรนะ ก็แค่รู้วิธีการแล้วก็เห็นว่าบางวิธีการหลาย ๆ อย่างมันน่าสนใจเอามาสอนได้ แต่ว่าในไทยเราก็จะมีกลุ่ม Pionex ไทย Community อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลาย ๆ คนก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วเขาก็ใช้บอทกันแบบจริงจัง ก็ลองมาดูกันได้ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ลองมาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ลองหาเพื่อนว่าวิธีนั้นมัน work ไหมวิธีนี้มัน work ไหมลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ ก็มองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะกับคนที่อาจจะชอบศึกษาเรื่องบอทใช้งานเรื่องบอทแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ